สวัสดีครับ ท่านผู้ชมเรื่องเล่าความรักสองฝั่งโขงนะครับ หรือรักข้ามโขงรักต่างวัยหนุ่มไทยสาวลาว มื้อนี้ก็พามาเบิ่งคลิป น้องน้ำตาลกับคุณแม่เกี่ยวข้าวนะครับ แต่ว่าใจความในคลิปนี้จะ เว้าถึงเรื่องว่า มีหนุ่มไทยบางคนเขาไปนำแอด เพื่อไปซอยน้องเขาเกี่ยวข้าวหรือ ไปทำอาหารการกินเนี่ยมีผู้สมหวังบ่แฮฟวี่ เขาคือไปเปลืองเงินเปลืองทอง ผมอยากจะตอบว่าส่วนหลายก็บ่สมหวังนะครับ ถ้าไป เขาสร้างคอนเทนต์เอายอดไลค์ยอดวิว แต่ว่ามันมีคนสมหวังอยู่เด้ครับ แต่ว่าเขาบ่ถ่ายทอดเรื่องราวออกคลิป หนุ่มที่เขาไปสมหวังสองสามคนเนี่ยเขาบ่ถ่ายออกคลิปเด้ครับ เป็นหนุ่มทางภาคกลางนะครับ อายุประมาณ 40 ต้นๆ เขาไปหาน้องคนหนึ่งนะ หน้าตาน่ารักมากนะครับนะ น้องขอไข่นะครับ ไผติดตามช่องตุ๊กตุ๊กพันธมิตรผมเนี่ยก็จะรู้ว่าน้องคนนี้เป็นไผนะครับ เพราะว่าสมหวัง เพราะว่าเขาไปเว้า ตรงๆเลยครับ ขอบคุณพ่อคุณแม่เขาไปแบบนี้เลยครับ ช่วงต้นจะเกี่ยวข้าวนะครับ ไปกับ ตุ๊กตุ๊กแล้วไป ซื้ออาหารการกินไปนั่งคุยแล้วครับ หลังจากได้เฟซได้ไลน์มาก็ ไป บอกตรงๆเลยนะครับ ว่าชอบน้องแล้วก็ อายุก็ห่างกันประมาณ น้องก็ประมาณบ่ถึง 20 ปีนะครับ ประมาณ 19 ปี หนุ่มคนนี้ก็ประมาณ 40 กว่าปี ห่างกันก็ประมาณเกือบ 20 ปีนะครับ หรือเกือบ 20 ปีนะครับเนาะ ก็น่าจะเป็นไปได้ครับ เพราะว่าเขาทำพาสปอร์ต ก็พาคุณพ่อคุณแม่เขามาเบิ่งบ้านหนุ่มไทยนะครับเนาะ ก็เขามาหาหนุ่มไทยแล้ว ก็น่าจะหางานให้กันละมั้งป่านนี้ครับเนาะ เพราะว่าเฮาก็ถ่ายทอดเรื่องราว ตุ๊กๆ ก็ไปถ่ายทอดเรื่องราวกับเขาบ่ได้เลยนะครับนะ เพราะว่าอาจจะสมหวังนะครับ สมหวังหรือบ่สมหวังก็ น่าจะแต่งดองกันนะครับ เพราะว่าเขาเรียกสินสอดแล้วก็เขาเว้ากัน ไปเบิดแล้วครับนะ ผมถาม ตุ๊กๆแล้วนะครับ เพราะว่าถ้ามีข่าวดีเขาจั่งสิถ่ายทอดเรื่องราวออกมาทางโซเชียลนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะ นะครับ ผมคิดว่าน่าจะอยู่ในไทยเลยครับ สาวคนนี้นะครับเนาะ กับหนุ่มไทยก็น่าจะ ความสัมพันธ์ก็น่าจะดีขึ้นนะครับนะ อันนี้บ่แม่นน้องน้ำตาลนี่ครับ อันนี้น้องน้ำตาลครับ ยังเรียนหนังสืออยู่นะครับนะ ส่วนหลายนางเอกตุ๊กๆ หลายๆคนบ้านหนองเดิ่นหรือบ้านใกล้ๆกัน สี่ห้าหมู่บ้านนะ ที่ ตุ๊กๆเขาไปทำคอนเทนต์เป็นนักเรียนอยู่ครับ แต่ว่าก็บางคนก็บ่ได้เรียนหนังสือ เพราะว่ายากจน แต่ว่าส่วนหลายก็ ทาง สปป.ลาวก็มีที่ดินทำกินหลายแบบนี้แหละครับ นี่ครับ มีที่ดินมีนาทุกท่านทุกคนนะครับ ส่วนหลายนะ ผมบ่ได้ว่ามีทุกคนนะ ผมบอกว่าส่วนใหญ่ที่ผมไปพบเจอมาที่ผมเข้าไป สปป.ลาว มีที่ดินทำกินนี่บ่ต่ำกว่าคนละ 10 20 ไร่นะครับ หลายกว่าคนไทยเฮาบางคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือน ทำงานในเมืองใหญ่ ส่งเงินไปซอยเขานะครับเนาะ บ่ว่าทั้งสายบุญสายเปิดใจหรือสายในโซเชียลต่างๆนะครับ ผมก็เว้าไปบ่ได้ เดี๋ยวมันสิดราม่า ผมเคยวิจารณ์สายบุญแล้ว ครั้งหนึ่งก็มีคนไทยเฮามาดราม่าผมนะครับ เพราะว่าผมโดนสายบุญบางคนแซะผมก่อนนะครับ ผมเลยเปิดโปง ผมก็เว้าพอหอมปากหอมคอนะครับเนาะ ส่วนหลายคนที่ซอยเหลือคน สปป.ลาวนะก็ซอยเหลือด้วยน้ำใจ ด้วยความทำบุญด้วยความเสน่หานั่นแหละครับ แต่ว่าอีกมุมมองหนึ่งเนี่ย คนไทยเฮาบ่ฮู้ว่าเขามีที่ดินหลายกว่าตัวเอง เขาทำนาได้จักกระสอบก็เป็นของเขาเท่านั้นนะครับนะ บ่มีการหักจากใดๆทั้งสิ้น ถึงเขาจะปกครองระบบแบบนั้นก็ซ่างนะครับ แต่ว่าเขาสามารถทำมาหากิน ทำหลายได้หลาย ทำน้อยได้น้อยนะครับ ขายได้ก็เป็นเงินของเขาเองนะครับ ครอบครัวเขาเองนะครับเนาะ เพราะว่าผมรู้อย่างไร ผมไปศึกษา ผมไปคลุกคลีไปฮอดไปถึงมาเบิดแล้วครับ แต่ละหมู่บ้าน ผมไปถ่ายทำคอนเทนต์นะครับนะ ผมจึงเอาเรื่องจริงมาบอกเล่าสู่กันฟังแบบนี้นะครับนะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็มีจุดประสงค์ที่บอกว่า เฮฟวี่คือเคยบอกว่าไปจีบสาวนำที่เขาเอานางเอกมาทำคอนเทนต์ คือว่ามันบ่ค่อยสมหวัง ส่วนหลายมันบ่ค่อยสมหวังครับ ลูกพี่หัวหน้าทั้งหลายนะครับ แต่ว่าถ้าเขาไปฮอดไปถึง ไปขอเฟซขอไลน์ เห็นรูปร่างหน้ากันจริงๆนะครับนะ เห็นรูปร่างหน้าตากันจริงๆนะ ตรงปกจริงๆเนี่ย เขารับได้นี่ ก็กลับมาพูดคุยกันเนี่ย ถึงได้แต่งดอง ถึงจะเขาเชื่อมั่น เขาก็มานำเลยครับ นี่ครับ ตุ๊กๆก็ไปถ่ายทอดเรื่องราว บ่ว่าสาวรูปร่างหน้าตาดี บ่ว่าหุ่นผอม อวบอึม ก็อายุเฉลี่ยแล้วก็ต่ำกว่า 20 นะครับ เป็นนางเอกคอนเทนต์ เพราะว่าตุ๊กๆเพิ่นเป็นคนที่ว่าบ่อายนะครับนะ เห็นสาวก็ไปทักทาย ถ่ายทำเอายอดไลค์ยอดวิว ออกทางโซเชียลมาให้แฟนๆเบิ่งนะครับนะ ตุ๊กๆเขาก็ได้เงินนำยอดไลค์ยอดวิว แล้วก็เงินที่คนพาเขาไปเที่ยวนะครับเนาะ อาจจะมีค่าโรงแรมฟรีนะครับ หนุ่มไทยออกให้ ค่ากินค่าอยู่แบบนี้ก็จ่ายให้นะครับเนาะ แล้วก็หนุ่มไทยได้หยัง ถามว่าหนุ่มไทยได้หยังที่เขาไปนำตุ๊กๆ ก็ผมก็ถามเพิ่นนะครับ ก็บ่ได้หยังนะครับ แต่ว่าได้ความสุข ได้เว้ากับน้องๆ ได้เบิ่งวิวทิวทัศน์สวยๆงามๆ ได้เบิ่งวัฒนธรรมประเพณีนะครับ เขาไปฮอดไปถึงสำหรับคนที่บ่ได้มีเวียกยาก เวียกยากงานนะครับ บางคนก็ฟลุก ได้ผู้สาวได้เมียนะครับเนาะ ถ้าเว้าเป็น ถ้ามีนิสัยใจคอที่ตรงกับสาวนะครับ บ่โอ้อวด บ่คุยโวโอ้อวดนะครับนะ ฮักเด็กน้อยนี่ก็หลายๆคนก็เป็นพ่อฮักนะครับ แต่หลายๆคนก็อยากได้เมียนะครับ ก็เลยเข้าไปนะครับเนาะ ถามว่าสมหวังบ่ ก็ผมคิดว่าสมหวังคนสองคนอยู่ครับ เพราะว่าได้ข่าวมาว่ามี หนุ่มไทยอายุประมาณ 40 กว่าปี หน้าตาดีๆ หน้าตาก็พอใช้ได้นะครับ หุ่นดีก็นั่นแหละครับ ก็จองหัวใจน้องขอไข่ไว้แล้วก็นะครับ เฮ็ดพาสปอร์ตนี่ยังเข้ามาอยู่ไทยแล้วมั้งครับ ป่านนี้ครับเนาะ เพราะว่าผมก็บ่กล้าถามเรื่องราวลึกตื้นหนาบางขนาดนั้นนะครับ เพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ส่วนตัวของสาวและหนุ่มไทยคนนี้นะครับเนาะ เพิ่นบอกว่าข่าวดีจั่งสิแจ้งให้ทราบนะครับ นี่แหละครับ ผลของการเข้าไปหาไปฮอดไปถึง มันก็มีโอกาสกว่าคนที่โอนซื่อๆ บ่เข้าไปนะครับเนาะ บางคนก็ย้านนี่นั่น ย้านถูกลงถูกจับ ย้านกองหลอนก็ ย้านกองหลอน ย้านนั่นย้านนี่ มโนไปทั่วทีปทั่วแดนก็บ่ต้องได้เมียแหละครับ ส่วนหลายก็มีแต่บอกว่าเฮฟวี่ติดต่อสาวคนนั้นคนนี้ให้แหน่ ติดต่อท่านบ่เข้าไปมันก็บ่มีความหมายหัวหน้านะ ผมบอกส่ำนั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเข้าไปลองผิดลองถูกเบิ่งครับนะ ถ้าจะได้เมียผู้สาวส่ำน้อยนะครับ เพราะว่าช่องเฮาบ่แม่นช่องหาคู่ เป็นช่องวิพากษ์วิจารณ์ให้ฮักแพงกันนะครับนะ แล้วก็มีคนถามว่าไปนำช่องแอดบางคนก็มีสิทธิ์สิได้คู่บ่ ก็ส่วนหลายก็บ่มีสิทธิ์แหละครับ แต่ว่ามันก็มีส่วนน้อย มันขึ้นอยู่กับรูปร่างหน้าตาและความพึงพอใจของสาวลาวและหนุ่มไทยนะครับนะ ถึงที่รักต่างวัยก็อาจจะมีลุ้นนะครับเนาะ เพราะว่ามีหนุ่มไทยคนหนึ่งได้ทำพาสปอร์ตให้สาวแล้ว น่าจะมาอยู่นำกันแหละครับนะ มันก็เว้าบ่ได้ ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ